นะครับลูมินิเก้ส่งมามาเกเรเล่แทงมาบักโจไหลมาโยฮันครับหลุดเดียวไปวันนี้ใช้ของเลี้ยวเลี้ยงจี้ไปดีดเรียบร้อยโอ้เฮอร์เนสไหลมาคืนที่ชไมเคิลชไมเคิลเอาส่งผ่านมาจังหวะนี้โยนครับเลี้ยงจีนไปส่งมาให้ลูมินิเก้แปรเข้าไปเรีย
Opportunity to create
เล่นลูกสูตรครับผม
Cruyff
ส่งมาลิสเจม
this one.
ไหลคืนโยนครับพลิกเข้าสายซัดด้วยซ้ายชนเสาลูมินิเก้ดักเก็บไว้ได้ไม่ได้ครับพอตาได้เคลียร์ขึ้นหน้ามาคันโตนาลิสเจมดักไปไม่ได้โยนครับไหลมาวิสุจูเนียร์ดับมันทัดยิงด้วยเท้าซ้ายเรียบร้อยผม3ประตูต่อ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามากับแผนของจารเอ็ม PES Mobile นะครับผม นี่ครับ ลองเล่นดูนะครับ ว่าแผนนี้จะโหดจริงอย่างที่จารเอ็มรีวิวหรือเปล่านะครับผมนี่ เราก็มาเจอกับทีมที่โคตรตึงเลยนะครับดูนะครับลูมินิเก้เรียวเนลแมสซี่106ครับผม ปีกซ้ายเป็น คิเลียนเอ็มบัปเป้ กลางลุก เฮอร์เนสกับ เอริกคันโตนานะครับผม ดูเป็นชไมเคิล ไปกันเลยครับผม มาครับผม แมนซิตี้ vs แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม แมนซิตี้ได้ไฟเคลียร์ก่อนนะครับลูมินิเก้ ส่งมามาเกเรเล่แทงมาบักโจไหลมาโยฮันครับหลุดเดียวไปวันนี้ใช้ของเลี้ยวเลี้ยงจี้ไปดีดเรียบร้อยโอ้เข้าไป1ประตูต่อ0ครับผมจากแมนซิตี้
Looking at him
จากลูกเขี่ยลูกแรกครับผม
was very
ขึ้นนำไปก่อน1ประตูต่อ0ครับผมใช้ลูกศูนย์ลูกนี้ เรามาใช้กันได้นะครับผมโกงมากนะครับ อาลูมินิเก้ยิงไกลแล้วเจ้านี้ชไมเคิลเซฟสบายเลยครับผม
Game is all about excitement and entertainment.
ชไมเคิลสาดยาวมาด้านข้างวินิซิอุสจูเนียร์ ไม่ผ่านผมเฮอร์เนส ไหลมาลิโอเนลเมสซี่ขึ้นหน้ามาลูมินิเก้ ไหลคืนลิโอเนลเมสซี่ เลี้ยงจี้ขึ้นมาจะไปเองไหลกาสกัดไม่ได้ผมเคลียร์ขึ้นหน้ามาวินิซิอุสจูเนียร์ไหลเข้ากลางบักโจมาที่ลูมินิเก้ข้ามแดนมาโล่งๆลิสเจม เลี้ยงจี้ขึ้นไปครับผม ยกมาเบาๆบักโจไม่ได้โขกครับผม มาเกเล่เก็บได้มีสุดโดนคาฟูดักไว้ครับผมเคลียร์ขึ้นหน้ามาลูมินิเก้ เฮอร์เนส ม้วนหนึ่งที่ครับผมขึ้นหน้ามาลูมินิเก้ ไหลมาไม่ผ่านไหลกาครับผมไหลกาส่งมาที่บักโจ ลูมินิเก้คืนบักโจติดเฮอร์เนสครับผม ไหลออกข้างมาลีเรลแมสซี่
Clearly
เลี้ยงจีขึ้นมา ตัดเข้าในมาบักโจดักไว้ได้แทงมามาเกเรเล่ วินซุจูเนียร์ได้บอลแทงขึ้นหน้ามาไม่ผ่านคานาบาโลครับผม โยนครับเก็บบอลได้ แทงมาวินซุจูเนียร์โดนคาฟูดักไว้ได้ครับผม เข้ากลางมาเฮอร์เนส
They've got to be quick
เฮอร์เนส
forward.
เฮอร์เนสเลี้ยงจี้ไป กินแดนมาเฮอร์นันเดสดักไว้ได้ส่งมามาเดนี่ มาที่ลิทเจม ติดคันโตนาครับผมคันโตนาสาดเจ้ามาลูมินิเก้ได้บอลโคมาเอ็มปาเป้กัดไปได้มาเดนี่สาดขึ้นมา เฟอร์นันเดส ไหลมาคันโตนาซัดล่อม่วง ช่วยขึ้นเซฟไว้ได้ผมลูมินิเก้เก็บบอลได้ลิทเจม ลงมารับบอลสาดขึ้นหน้ามาลูมินิเก้ไหลมาโยนครับ ไม่ผ่านกวาดิโอครับผมคานาวาโล มาเฮอร์เนสไหลมาลูมินิเก้ได้บอลเลี้ยงหลบหนึ่งที มาคันโตนาติดลิทเจมผมสาดขึ้นหน้ามาไม่ผ่านเฮอร์เนสเอ็มปาเป้ม้วนที่จะส่ง มานี่สกัดออกไปติด ลูมินิเก้ได้บอลส่งมาบักโจบักโจไหลมาวิสุจูเนียแทงออกข้างมาเฮอร์นันเดสไหลมาบักโจ บักโจเลี้ยงจี้ขึ้นมาไหลคืนเฮอร์เนสเปิดลูกนี้ไม่ได้โขผมไมเคิลเซฟไม่ได้ ไมเคิลเล่นสั้นมาเฟอร์นันเดส ไหลมาเฮอร์เนสผม ดิโนเมสซี่เข้ามากลางติดมาเกเรเล่ครับผม มาเกเรเล่วางยาวออกข้างไป ติดครับผมเฮอร์เนสไหลมาคืนที่ชไมเคิลไมเคิลเอาส่งผ่านมาจังหวะนี้โยนครับเลี้ยงจีนไปส่งมาให้ลูมินิเก้ แปเข้าไปเรียบร้อยผม2-0จากเข้าหาลูมินิเก้นะครับผม แมนซิตี้ขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป2-0แล้วนะครับ ลูมินิเก้เฟอร์นันเดส เล่นสั้นมาลูมินิเก้ ลูมินิเก้ก็ดักไว้ไม่ได้ส่งมาวิซูจูเนียร์ ติดเฮอร์เนสนะผม เฮอร์เนสไหลมาลูมินิเก้ไม่ผ่านวายโยครับผมปักโจหมดเวลาครึ่งแรกไปนำที่2-0นะผม จาก โยนครับและก็ข่าวหายลูมินิเก้ครับผม เรากดกันต่อมาดูขึ้นหลังกันนะผมว่าจะยิงได้อีกหรือเปล่านะครับผมแผนจานเอ็ม PES Mobile นะครับ แผนนี้ก็ดีใช้ได้เลยนะผมวิ่งหาช่องกันดีมากครับผม มาที่ลูมินิเก้ไหลออกข้างมาเรียวเดลแมสซี่ ไม่ผ่านเฮอร์นันเดสเอาเฮอร์นันเดสเล่นยากไป แมสซี่ดักไว้ไม่ได้เฮอร์เนสแก้ตัวได้ดีครับผม สาขึ้นหน้ามาลูมินิเก้ไม่ผ่านคานาวาโล มาเกเล่ดักไว้ได้สวยโยนครับไหลมาลูมินิเก้กระชากบอลไปหลุดเดียวมาลูกนี้ ยิงเองครับผม ไม่มีมุมยิงนะผมจะไม่ขึ้นเซฟไว้ได้ครับผม ได้เตะมุมนะครับลูกนี้
Really must be thinking what he has to do.
ลูมินิเก้หลุดเดี่ยวมาครับผมแต่ไม่มีมุมยิงนะครับ เจม ขอมาลูกนี้โยนครับได้โขก ออกมาไกลเกินนะครับผมจะมาขึ้นเซฟได้ออกข้างมา พิเจมเฮนเดสมาที่โยนครับไหลมามีสุจูเนียติดคณะวโลฟาวไปก่อนนะครับผม
And do nothing while he tried to score.
ได้ฟรีคิกนะครับผม โยฮันคัฟ เล่นลูกสูตรครับผม ส่งมาลิสเจม ไหลคืนโยนครับพีเข้าสายซัดด้วยซ้ายชนเสาลูมินิเกดักเก็บไว้ได้ไม่ได้ครับพอตาได้เคลียร์ขึ้นหน้ามาคันโตนาลิสเจมดักไปไม่ได้โยนครับไหลมาวินิซุสจูเนียร์ดับมันทัดยิงด้วยเท้าซ้ายเรียบร้อยผม3-0จาก วินิซุสจูเนียร์นะครับผมดูนี้เอา ดูมาดูภาพช้ารีวิว replay นะครับนี่ double touch ซัดด้วยเท้าซ้ายเรียบร้อยเลยนะครับ
He got the first part of it right by getting his knee over the ball. It was always
โคตรโหดนะครับแผนนี้
so it proved.
นำไป3-0นะครับผมลูมินิเก้ไหลมาลิโอเนลเมสซี่ไม่ผ่านเฮอร์นันเดสครับผม ขึ้นหน้ามาลูมินิเก้ไหลโยนครับไม่ผ่านนะผม โยนครับ คันโตนา อ้าว หมุนนะผม อีกแล้วนะครับ ใครเคยเจอบ้างนะผมแบบนี้ ลูมินิเก้พลิกมาส่งมา อ้าวโอ้เน็ต เกือบเลี้ยงเข้าประตูตัวเองนะครับลูกนี้ โอ้โหเน็ต เฟอร์นันเดสคอร์ดมาได้โคคานาวาโร ดักไว้ได้เคลียร์ขึ้นหน้ามาลูมินิเก้ส่งมาวิสุจูเนียร์ไหลขึ้นติดคาฟูก่อนนะครับ ออกไปก่อนแล้วครับผม
Referee's given a throw.
เฟอร์นันเดสได้ทุ่ม ส่งมาวิสุจูเนียร์ไหลมามาเกเลเล่ ส่งมาที่บักโจ ส่งได้อยู่ลูมินิเก้ส่งบักโจติดเฮอร์เนสผมไหลเข้า มาที่ผู้รักษาประตู ดิสเจมดักไว้ได้ลูมินิเก้ต่อส้นมาบักโจไหลมาวินซูจูเนียร์ลูมินิเก้ได้ซัดลงม่วง ทำไมขึ้นเซฟได้ครับผมลูกนี้ ลูมินิเก้ได้ซัดลงม่วงแล้วนะครับลูกนี้แต่ทำไมขึ้นก็ยังเซฟได้อยู่นะครับผม ไม่งั้นเป็นลูกที่สวยแน่นอนนะผม ดิสเจม ยาวมาโจนครับไม่ได้โขครับผม ลูมินิเก้ ปาดมาซาเน่ครับผม ซาเน่ ไหลมาไม่ผ่านกวาดิโอครับผม ดิสเจม ส่งสั้นไปเฮอร์เนสดักไว้ได้ มาที่ซาเน่ไหลเข้ากลางมาคันโตนา ม้วนหนึ่งทีมาเกเล่ดักไว้ได้ มาเกเล่แทงขึ้นหน้ามาลูมินิเก้ไหลข้างมาบักโจติดคาเซมิโร่ครับผม ลูมินิเก้ ไหลมาที่ซาเน่ครับผม ซาเน่ไม่รีบครับผม เลี้ยงมาเกเล่ดักได้สวย ซาเน่ได้บอลมาจังหวะนี้เลี้ยงจี้ขึ้นมา ยิงเองครับผม ไหลกาดักไว้ได้ครับผม มาเกเล่สาดขึ้นหน้ามาไม่ผ่านกวาดิโอ เฮอร์เนสไหลมาคาเซมิโร่มาที่เอริคันโตนาพลิกปั่นเองลูกนี้ไม่ผ่านผมติดบล็อกครับ คาเซมิโร่ ส่งมาคันโตนาไหลมาบานินี่ดักได้สวยครับมาเกเรเล่ออกข้างมาที่ลิสเจม ไหลขึ้นหน้ามาโยฮันคัฟ ส่งผิดตัวนะครับจังหวะนี้ ดักไว้ได้ครับผมโดยเตโอเฮอร์นันเดสไหลมาที่เบคแฮม ไม่ผ่านผมกาวิดิโอส่งคืนใช่ไหมขึ้น สาดยาวขึ้นหน้ามา อันโตนา ลูมินิเก้ ไม่ผ่านมาเกเล่ครับผม ทิสเจมไหลมาโยนครับไหลยาวมาลูมินิเก้ไม่ผ่านกาวิดิโอครับผม
Forward it goes.
ซาเน่ ไหลมาคันโตนาทด5 นาทีตอนนี้ 95 แล้วผมเรียบร้อยครับผมชนะไปที่3-0นะผม
And blows his whistle. Well, that was a shimmering
โอกาสอย่างเยอะครับผมการครองบอลก็ถือว่าสูสีนะครับนี่ครับโยนครับได้ MVP ไป 7.5 คะแนนในแมตช์นี้ครับผม
There could be only one outcome.
นี่ครับมาดูทีมของเขากันครับผม
And there is very little room for argument.
ก็อดีตแรงดิวิชั่น1 4,138 อันดับที่ 4,000 เลยนะครับ
First shot, first goal,
นี่ครับผม
set them up.
ทีมเขาอย่างโหดเลยนะครับนี่แคปไว้ทำเป็นปกคลิปครับผม นี่ครับ ชนะไปขึ้นดิวิชั่น1สบายสบายครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ